ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยในทางการเมืองสี่เท่าเท่ากับเก้าเดือนนะครับไม่ว่า
ค่ะ
เวลาเลือกตั้งเวลารับรองเวลาจะตั้งรัฐบาลปาเข้าไปเก้าเดือนอยู่แล้ว
อืม
และคนที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลต้องต้องคิดว่าจะต้องอยู่ไม่นานความเป็นจริงเงื่อนไขสี่เดือนนั้นถือว่าเป็นความโชคดีกับสถานการณ์นี้แล้ว
อืม
เพราะนี่นะครับเพียงแค่ไประงับยับยั้งความเสียหายเท่านั้นแต่ว่าจะไปสร้างใดๆขึ้นมานี่ยากลำบากมากแต่ว่าเช่นว่าไปยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ อย่างเนี้ยนะครับคนไทยก็สบายใจโล่งอก
อืม
นะครับไม่เอาบอลไม่เอานะครับเรื่องเก้าสิบเก้าปีในการขายแผ่นดินผมยกตัวอย่างแบบนี้ว่า เท่านี้นะครับคนไทยก็มีความเบาใจแต่ว่าถ้าจะไปคิดทำอย่างอื่น
ค่ะ อืม
ภายใต้ระยะเวลาเท่านี้มันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคการเมืองผมเชื่อว่าจำนวนมากเขาต้องการที่จะ จบเนี่ยนะครับในทางการเมืองว่าในขณะไปหาเสียงเนี่ยเขาจุดยืนอยู่ฝั่งไหน
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยความชอบธรรมในซีกเดิมมันหมดแล้วกรณีไทยกัมพูชา
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าณขณะนี้ว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับพรรคประชาชนยังไม่ตัดสินใจใดๆในในสามวันนี้เราอาจจะเห็นอีกปรากฏการณ์อยู่
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าท้ายที่สุดก็บีบให้เกิดสมการใหม่ขึ้นมา
อืม
แต่อย่างไรก็ตามผมก็วาดหวังกันว่า มันจะได้ไม่เดินไปไกลจนกระทั่งว่าพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกของพรรคเพื่อไทย
มันนาทีสุดท้าย
ครับ
มันสามารถมีสูตรพิสดารอื่นๆเกิดขึ้นได้ไหมคะ
คือถ้านานเกินไปอาจจะมีสูตรพิสดารได้คุณบุ๋มแต่ผมไม่เชื่อเพราะว่าเกมนี้มันต้องปิดเร็วเพราะ ผมเสริมจากพี่ตู่นะครับว่า
ค่ะ
สี่เดือนเนี่ยเป็นสื่อห้วงเวลาของการฟอกตัวของนักการเมืองจากอีกขั้วเดิมที่จะต้องโดดเข้ามาสู่ขั้วใหม่
อืม
เขาต้องการมีอนาคตไปต่อ สี่เดือนหลายคนบอกแทบจะไม่ทำอะไรอ้าวแต่อย่างที่พี่ตู่บอกยกเลิกกฎหมายทำนู่นนี่โดยเฉพาะแก้ปัญหาไทยกัมพูชาให้เห็น
ค่ะ
เรื่องเดียว
อืม
ความก้าวหน้าเป็นรูปธรรมแค่นี้ก็เพียงพอและได้ฟอกตัวเองว่าตัวเองไม่ได้มีจิตความรู้สึกว่าจะไม่รักษาชาติผลประโยชน์ของชาติเนี่ยเมื่อมาอยู่ขั้วใหม่ตัวเองต้องการพื้นที่ตรงนี้
นี่นี่